อาสุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่า อย่าได้คูล้นเสาผ้าการกองเหลือง มื้อนี้ชุมชนที่หนึ่งครับ ตามโครงการธนาคารขยะ เทศบาลตำบลดอนเขืองครับ ได้มีการรับซื้อขยะ เพื่อเป็นการตัดท่อนขยะ ไปทิ้งปลายทางให้น้อยลงนะครับ สิ่งไหนพอเป็นรีไซเคิลได้ หรือกลับไปใช้ได้ หรือส่วนหนึ่งเอาไปเข้าโรงงานนะครับถลุงมาเป็นเครื่องใช้อื่นๆอีก ที่เหลือที่ใช้การบ่ได้ก็ยังไปกบไปฝังไปเผาต่อไปนะครับ ของเทศบาลตำบลดอนเขืองครับ ชุมชนที่หนึ่งนะครับ นับว่าเป็นโครงการดีๆ พี่น้องมือนี่เจ็ดแปดคนชุมชนที่หนึ่งครับสุดสีแดงนี่ล่ะ มาเป็นฝ่ายคณะกรรมการนะครับ ตอนนี้ขยะลังมาเรื่อยๆครับ มีทั้งสามล้อซาเล้งรับส่งครับ ทยอยมานะครับ เอาไปเบื้องหมวดต่างๆ ครับบัดนี้ เริ่มจากหมวดฝ่ายบัญชีนะครับ ฝ่ายบัญชีนะครับ คุณเอื้อนอภิญญานะครับ ได้เป็นผู้ฝ่ายบัญชีขีดเขียนนะครับ ข้างหลังต่อไปก็จะเป็นพวกกัน ขวดนะครับ ขวดใส มีถุงใส่เรียบร้อยครับ คอยทยอยคัดแยก อ่า นี่กรรมการกำลังเฮ็ดอยู่ครับนี่กำลังจัดการอยู่ ต่อไปได้ขวดขาวครับ สีขาวกับขวดแดงผสมกันกำลังแยกครับนี่ขวดแยกเป็นขวดครับ เป็นกระสอบกระสอบมัดปากอย่างดีครับ อ่า แล้วพอขยะมาเรียบร้อยครับ มีคุณดวงใจราชชมพู่เป็นฝ่ายตามขยะครับพุ่นน่ะ ขยันขันแข็งครับ โอ้โอ้บ่บ่ได้ขันว่ามันไกล เออ มาแล้วครับคุณอันนงก็ตรวจสอบน้ำครับ ธนูนี่เป็นฝ่ายเก็บมาสั่งนี่ครับนี่ตาสั่งอยู่นี่ขอดจอดอยู่นี่ครับ ผู้ลงหมายเลขจำนวนน้ำหนักคุณนัดครับ ครับนี่แหละครับ แม่นเหลือเกินครับ เออ ลงเรียบร้อยครับ เอามา เค้นมาเอาเค้นจอยมาสั่งด้วยหัวหนัก นี่สั่งเลยครับ เออสี่โลบันทึกไว้ครับ คุณจอมคุณรัดยกครับหนักบ่นี่ขวดนี่ โอ้หนักอยู่เนาะเอาซอยกันครับ บานี่พูดได้ครับ ไปไฟ ลังกระดาษครับคุณอ่ะ กำลังมัด เป็นมัดเป็นห่อเป็นห่อเป็นหยังจังมัดบานี่ เวลาขนส่งขึ้นรถไป พอร่วมใช้มันง่ายครับ ไปสู่โรงงานคุณอ่ะ สั่งขวดก็สั่งได้ครับ ขวดขยะอ้าวบานี่บวกไปที่อัน ฝ้ายเป็นขวดเป็นลังครับ ใส่ลัง ลังเบียร์ครับ เครื่องดื่ม ว่าเบียร์ยังก็สร้างครับใส่เป็นลังเป็นลัง โอ้หลายครับวันนี้ ต้องใส่ส่วนปีใหม่บ่เหรอ ประจำเดือนธันวาคมของ ปีหกเจ็ดนะครับโอ้ยหลายครับ พี่น้องครับเบิ้ง อ่า อันเป็นลังนี่ มูลค่าก็เพิ่มขึ้น อ่าเงินเข้าชุมชนนี่เดือนละหมื่น นะครับรวมทั้งค่า ซื้อค่าหยังเรียบร้อย แล้วก็เงินส่วนสมาชิกที่มาขายนี่ ก็เอา เบิกได้ครับ ครบสองร้อยก็เบิกไปใช้ได้ครับ แล้วเงินสองร้อยอยู่ในบัญชีของแต่ละคนสมาชิก กับเป็นเงินฌาปนกิจนะครับ มีงานศพอยู่บ้านงานขาวดำ ก็ซอยรายละ สามพัน บาทครับ อ่า โอน นี่แหละครับ มีประโยชน์หลายอย่างลดขยะ ความสามัคคีคือพลัง ซอยกันเฮ็ดงานครับ อ่า กรรมการมาซอยกันครับ แรงแข็งขันเด้ครับ ของใดบ่ใส่เอามาขายเด้ออ่า ผู้ใด มีเงินในบัญชีหลายก็มาเบิกไปใส่ได้ครับมาติดต่อกรรมการไปเลยครับ บ่ต้องเอาไว้หันละครับจะไปใส่ ไปใส่ก็ได้ไปหมุน กินปีใหม่ก็ได้เนาะเออหรือ หรือว่าไปใส่เก็บไว้หันก็ว่าเป็นหยังเป็นเงินออมครับโอ้หลายอย่างครับนี่คุณน่ะ แข่งขันได้ครับส่วนมากกรรมการที่อยู่ยงคงกระพันนี่ถือว่าเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก็เป็นผู้ฝ่ายติดตามด้านบางส่วน
พอดีเป็นสิบหกเด้อ
ทยอยมาเมื่อเช้าก็หลายเลยครับเพราะว่าสามล้อรถเข็น รถพี่ออกพี่อัพขนของมาโอ้หลายอย่างครับบรรยากาศนะครับ คือสวนลำไยนี่แหละครับ นี่มีหอดเกือบบูดครับ นี่บ่ใส่ก็ขายได้เกือบบูดครับ คันบ่ขายมันสิบูดได้ครับเกือบบูด อืม แข่งขันเว้ย นี่หลังจากเพิ่นเลงนะครับในต่อไปก็ ส่งโรงงานแล้วนี่เพิ่นก็สิไปแปรมะเขือเทศบ่ได้นี่เอามาเด้อ คนกำลังมาครับยายซ่อม เออ เพิ่นมาซ่อมเบิ่งหนึ่งแล้วครับรับซื้อบ่ซื้ออยู่ครับมื้อนี้ ส้มชนิดหนึ่งเต็มที่ ผลเบิ่งเอารถ สมซื้อยายซ่อมละ อภิญญากันแล้วหัวอยู่ครับว่ายายซ่อมเลย อ้าวคึกคักครับ ทำงานด้วยความแข็งขันอารมณ์ดีอ่า มีทุกรูปแบบครับ คอมพิวเตอร์ห้างก็มี แก้วแดงแก้วร่วมมาครบเลยครับวันนี้ อ่าเบิ่งบรรยากาศครับ เมื่อนี้มีโฮมเรียบร้อยแดดกำลังอ่อนๆครับ เอาตุ๊ดเอายายดวงไปหาขยะต่อครับ ก่อนไปรับตามบ้านต่างๆเพิ่นมาบ่สะดวกผู้สูงอายุ ครับผม ท่านพี่น้องเห็นว่ามันดีมันงามมันเข้าท่าอยู่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนหรือส่วนตัวยังก็แล้วแต่ต่อบ้านต่อเมืองก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube คนบ่มีเวียกนะครับเด้อ ขอบคุณครับผม